สวัสดีครับมารีวิวกล่อง อาควบคุมปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ผมได้ซื้อตัว timer นะครับ จาก Lazada นะครับแล้วก็ ตัวปลั๊กไฟนะครับก็จาก Lazada เช่นกันนะครับ ผมได้ต่อไฟขาเข้าที่เป็นเสียบปลั๊กนะครับ นะครับแล้วก็ ไฟขาออกก็ มี สองช่องนะครับ ตัวนี้เวลาอยู่ที่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูโปรแกรมที่ผมตั้งไว้นะครับ โปรแกรมก็จะเป็น กดตรง ตัว P นะครับ ก็คือให้เปิดตอนเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ปิดที่ เจ็ดโมงห้าสิบนะครับ เปิดเที่ยงนะครับ ปิดเที่ยงยี่สิบนะครับ เปิด สี่โมงเย็นนะครับถึงสี่โมงยี่สิบนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่ได้ตั้งไว้นะครับ อ่ามันมีเยอะนะครับมีทั้งหมด อ่า ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครั้งนะครับยี่สิบแปดโปรแกรมนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ จะให้เปิดเวลาไหนแล้วก็ ปิดเวลาไหนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ามันจะมีปุ่มสีแดงนี่คือปุ่ม อ่าปิดเปิดแบบแมนนวลนะครับแล้วก็พวกนี้ตัวตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็ สามารถตั้งวันได้นะครับวัน ให้เปิดเฉพาะ วันจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ พวกนี้นะครับก็ตั้งได้นะครับหรือว่าทุกวันจันทร์ทุกวันอังคารแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ต่อใส่กล่องประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ตัว timer ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ